ผมชื่อนายสัตวแพทย์ Ratchabundit บัณฑิตโกวิทครับผม
ครับ
นะครับผมงานโครงการที่จัดในวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยเลี้ยงไก่อยู่แบบธรรมชาตินะครับให้เข้าสู่ระบบฟาร์มมาตรฐานเพื่อจะทำให้ไก่ปลอดภัยและมีผลผลิตมากขึ้น สอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม หมายถึงว่าภายในประเทศนะครับหรือการส่งออกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขายลักษณะเป็นรูปของชมรมหรือว่าทำตลาดในด้านการออนไลน์โดยปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีเนี่ยโดยผมเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมจะทำการตลาดให้ แล้วก็ดูแลเรื่องโรคนะครับเรื่องการทำวัคซีนให้ทุกอย่างนะครับผมเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสัมฤทธิ์ผลในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองครั้งนี้ครับผม
ครับผมก็คือโครงการราชบุรีเมืองปศุสัตว์ครบวงจร
ครับผม
แล้วก็เป็นงบประมาณพัฒนาจังหวัดประจำปีนะครับ
ใช่ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็กิจกรรมก็จะเป็นเน้นเรื่องของการพัฒนาต้นแบบเครือข่ายของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงไก่ราชบุรีสู่ผลิตภัณฑ์การบริโภคที่ยั่งยืน
ใช่ครับ
นะวันนี้ก็วันที่วันดีนะวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับณสนามกีฬาไก่ชนสสุมาลีคอมเพล็กซ์นะฮะ
สุมาลีครับ ใช่ครับผม
จังหวัดราชบุรี
กิจกรรมที่มีนะฮะก็เราเปิดอบรมนะครับผมโดย วิทยากรเป็นหมูพระประแดงนะครับผมอบรมให้ความรู้นะครับในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์นะครับผมการจัดการโรงเรือนเรื่องสถานที่นะครับเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับผมแล้วก็การตลาดออนไลน์นะครับผม
แล้วก็มีได้ชมวิดีทัศน์จากเรื่องราวของ คุณค่าของไก่พื้นเมืองและและสายพันธุ์
ใช่ครับผม ใช่ใช่จากกรมปศุสัตว์ครับผม
ต่างๆนะฮะ ผู้มาร่วมกิจกรรมนี่มีกี่อำเภอครับ
ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับที่จัดนี่มีทั้งหมดสี่อำเภอนะครับผมได้แก่อำเภอบ้านโป่งนะครับอำเภอโพธารามอำเภอบางแพและอำเภอดำเนินสะดวกนะครับผม
ครับ
เกษตรกรมาร่วมงานก็ห้าสิบคนครับผม
ในเรื่องของพื้นที่เห็นมีการจัดสรรปันส่วนเรื่องของการจัด กิจกรรมนิทรรศการด้วยมีอะไรบ้างครับ
ครับผม กิจกรรมก็คือหนึ่งอบรมนะครับผมให้ความรู้สองก็มีแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไก่พื้นเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำสมุนไพรไม่ว่าจะเป็น ไก่ทอดเกลือหรือเขียวหวานไก่ขนมจีนนะครับผมและอื่นๆนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ โชว์สายพันธุ์ไก่พื้นเมืองของจังหวัดราชบุรีนะครับผมมีทั้งเหลืองหางขาวประดู่หางดำเขียวเลานะครับโนรีนกแดงนะครับแล้วก็ชีนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ดูนะครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็มี ส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะฮะที่ชาวบ้านทำขึ้นมาเองเช่นยาสมุนไพรนะครับยาบำรุงไก่นะครับผม
การมอบสายพันธุ์ดีให้กับพี่น้องทั้งสี่อำเภอในจังหวัดราชบุรี
ครับผม
เป็นอะไรครับ
วันนี้ที่มอบให้เพราะว่าเราต้องการให้คันเบ็ดนะครับเหมือนเป็นอาวุธให้เกษตรกรไปต่อยอดสายพันธุ์ที่ดีโดยสายพันธุ์เนี่ยผ่านการคัดเลือกผ่านการพัฒนามาดีแล้วเจรไนเรียบร้อยเพื่อให้เกษตรกรไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มนะฮะใน ตัวไก่ที่มอบให้เกษตรกรวันนี้จำนวนคนละหกตัวนะครับเป็นตัวเมียห้าตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มซึ่งคาดหวังว่าถ้าเกษตรกรประคบประหงมและเลี้ยงดูดีภายในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกษตรกรนะฮะเป็นมูลค่าเฉลี่ยต่อเดือนประมาณเดือนละ สามหมื่น หรือปีละ สามแสนหกหมื่น วันนี้ต้องขอขอบคุณทางสนามนะครับสสุมาลีนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับให้ให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการอบรมในวันนี้นะครับซึ่ง เจ้าของก็สนามก็เห็นด้วยว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ กับไก่ชนให้เกษตรกรในพื้นที่ ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากสนามสสุมาลีนะครับผม